مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في شوق له ألق. مشاعر.
ครับก็มาพบกันในช่วงที่2ของรายการศอบาฮุลกุรอานนะครับกุรอานยามเช้า เราพบกันเป็นประจำเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรานะครับผู้ที่ให้การสนับสนุนอายาตีทีวีของเรานะครับด้วยดีตลอดมานะครับก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านขอขอบคุณครอบครัวฮะยีอดีตตะเคียนฮะยีสุรินทร์บินโซและผู้บริหารบริษัทกรีนสแควร์ขอขอบคุณฮะยีอิสมาอิลบินโซและจากของสินธรสเต็กเฮาและก็สินธรแอนด์ซัพพลาย ขอขอบคุณฮะยีรมาฮะยาเลลาเรืองปาดมีพลัมสดๆจำหน่ายในนามฟาริดานพลัม ขอขอบคุณอาจารย์หนึ่งฤทธิ์ ฮัจยาซันมาเกตเลขานะครับขอให้หายไวๆนะครับ เจ้าของโรงเรียน นะครับ ฮาฟิดกุรอานซอยหทัยราษฎร์50แห่งนี้ขอขอบคุณอาจารย์ซอลีฮะนางพญานะครับขอขอบคุณอามีนจาบทองมีพจนารับจัดบุฟเฟ่โต๊ะจีนในงานต่างๆคุณการซื้อทุกการสนับสนุนให้ยาตีมได้ดูแลกำพร้ากันตลอดไปนะครับ วันนี้ก็มีการจัดทัวร์ไป มัสยิดนัสรุนบารีนะครับ เพชรบุรีนะครับก็ไปร่วมงานกันนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ ครับมา พบกันในช่วงที่2นะครับครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จากยะหานะ
จ้ะ
ช่วงที่2นี่อ่านตอนที่2นะครับฮุนาลิกาตาบลูนะครับ อายะที่30
อายะที่สาม
ครับฮุนาลิกาตาบลูกุลลุนัฟซิมมากะอัสลาฟัตนะครับ เจอยัง
ยังค่ะไม่ใช่ตัวก็มาว่าไม่ใช่เหรอ
หลังจากนั้นมา4อายะแล้วก็มา อายะที่5เนี่ยอายะที่30เนี่ยฮุนาลิกาตาบลูนะครับ นับไปนะครับ ลงมา เจอไหม
ไม่ค่ะ
อ่านต้นก็ได้ ลิลลซีนะอะห์ซานุลฮุสนาเช่นครับ
อันที่ไหนคะ
เริ่มต้นเลย
อินนามาเนี่ย
ลิลลซีนะอะห์ซานุลฮุสนาวะซิยาดะห์ครับ
ลิลลาซีอัน
อาอูซุบิลลาห์
บิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ลิลลซี أحسنوا الحسنى وزيادة. นี่นะ
ครับครับครับ
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
กอตารูวะลาซิลละ
وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزينا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
ก็
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
ซอดะกัลลอฮุนะซีม แค่นี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ครับขอเราคุ้มครองนะอัสสลามุอะลัยกุม
สลาม
อัลฮัมดุลิลละห์
บารอกาตุ
จากอำเภอยะหานะครับ จังหวัดยะลาก็เรียนเชิญครับ 0853425164 นะครับเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมเองนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ 0853425164 หรือพี่น้องต้องการที่จะร่วมในการที่จะทำบุญนะครับบริจาคเพื่อรักษายะตีมทีวีช่องนี้นะครับก็สามารถที่จะ ร่วมบริจาคได้นะครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม ไม่มีเสียงนะครับโทรมาใหม่นะครับ 0853425164 นะครับเมื่อสักครู่นี้ ติดแล้วแต่ว่าไม่มีเสียงพูดนะครับ 0853425164 เบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอนะครับท่านพี่น้องสามารถที่จะร่วมนะครับในการอ่านอัลกุรอานในวันนี้หรือร่วมบริจาคนะและก็สนับสนุนสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมแห่งนี้ยาตีมทีวีนะครับ ผ่านธนาคารนะครับไทยพาณิชย์ก็ได้นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ 0853425164 นะครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ อัสสลามุอะลัยกุม ทำไมไม่มีเสียงครับอัสสลามุอะลัยกุม ไม่มีเสียงนะครับ คนต่อไปนะครับโทรมานะครับเมื่อสักครู่นี้ไม่มีเสียงตอบนะครับ เชิญครับ 0853425164 นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์ฮัจญะมาเรียมนะ
ค่ะอาจารย์
สบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์
ทุกคน ก็สบายกันดีทุกคนนะฝากสลามทุกคนด้วย
ค่ะสวัสดี
ครับเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله
ฮุมุลฮัก
مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر.
فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
ซอดะกัลลอฮุอะซี
صدق الله العظيم.
ม อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับ อ่านได้ดีนะครับ วันนี้จะถามนิดหนึ่ง เคยได้ยินครับว่า อัสสมาวัลอัรเนี่ยสองคำเนี่ย รู้ไหมแปลว่าอะไรอัสสมาวัลอัร
ไม่รู้ค่ะอาจารย์
อัสสมาแปลว่าท้องฟ้า ส่วนอัลอัรก็คือผืนแผ่นดินนะครับ เป็นคำที่เราจะเจอเป็นประจำนะวัสสมาอิซาติลบุรูดเนี่ยขอสาบานด้วยท้องฟ้าก็มี
ค่ะ ท้องฟ้า
นี่ครับเป็นคำที่มีอยู่ในอัลกุรอานนะครับเอาละครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอเราทรงคุ้มครองนะ อินชาอัลลอฮ์พบกันในอีดิลอัฎฮาอินชาอัลลอฮ์ฝากสลามทุกคนด้วยนะ
ได้ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จากฮัจญามาเรียมนะครับจะนะจะโหนงนะครับมัสยิดมะฮับบะห์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ จังหวัดสงขลานะครับ อำเภอจะนะก็อัลฮัมดุลิลละห์ สมาชิกหลายคนนะครับมีความสนิทสนมกันนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ 0853425164 นะครับ 0853425164 เบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอนะครับท่านพี่น้องสามารถติดต่อ ในการที่จะร่วมบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหรือร่วมทำบุญนะครับในรายการยะตีมทีวีแห่งนี้นะครับ ก็ หลายๆคนนะครับได้เห็นความสำคัญของการบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ทุกบาททุกสตางค์นะครับเป็นเสบียงความดีของเราในวันกิยามะห์ทั้งสิ้น นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
จากไหนครับ จากไหนครับ ไม่มีเสียงอีกแล้ว ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย เสียงไม่มีนะครับ พี่น้องโทรมาใหม่นะครับ 085 342 5164 นะครับ เชิญครับ 085 342 5164 เบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอนะครับ ท่านพี่น้องสักครู่นี้โทรมาแล้วก็ รับสลามอย่างเดียวนะครับก็ไม่มีเสียงที่จะพูดเพราะฉะนั้นก็ ท่านพี่น้องอาจจะเป็นเบอร์ใหม่ๆนะครับฟังกันบางทีก็ ต่อเนื่องไม่ได้นะครับ ครับสลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลาม
จากไหนครับ
กดยาวค่ะ
เกาะอะไรนะ
กดยาวน้อยค่ะ
อ๋อเกาะยาวน้อยหัดยาอะไรเนี่ย เยาวเรศเปล่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อคนใหม่นะ ครั้งแรก
ฟาติมาค่ะ
ฮะ
ฟาติมา
ฟาติมานะอ้าวเชิญเลยครับเชิญเลยครับ <coughs> อาอูซุบิลลาห์เชิญครับ
ค่ะ แล้วนี่
เชิญครับ อ่านได้เลย
อ่านได้เลยนะคะ
ได้เลยครับอาอูซุบิลลาห์
อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม
อ่านได้ไปอ่านได้ไป
อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อ่านเลยครับ อ๋ออย่าไปฟังอย่างนั้นเพราะว่าต้องเบาโทรศัพท์มา
วัด ดุฮาวัลไลลิอิซาซะยา
ครับ อ่านได้ไปอ่านได้ไป มาวัดดะกะรับ
มาวัดดะอะกะร็อบบุกะวะมากอลา
อ่านไป
มาวัด ดะอะกะร็อบบุกะวะมากอลา
วะลัลอาคิเราะตุ
วะลันอา
อ่านไปดิครับ
وللآخرة خير لك من الأولى.
วะลาเซา แต่พี่น้องบางที โทรศัพท์เนี่ย
ولسوف يؤتيك ربك ولسوف يؤتيك ربك فترضى.
เนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวต้อง ถ้า
ألم يجدك يتيما فآوى.
วะวะจะดะกะฎอลัมฟะฮะดาอ่านต่อไป
ووجدك ضالا فهدى.
ครับก็ พี่น้อง คนที่โทรมาใหม่เนี่ยบางทีต้องเบาเสียงโทรศัพท์ก่อนนะครับไม่งั้นเราไปฟังที่เขาสะท้อนออกมาแล้วก็ไปอ่านเนี่ยมันจะขาดความต่อเนื่องนะครับนะ ต้องเบาโทรศัพท์แล้วก็ฟังนะครับมันจะ ไม่มีเสียงสะท้อนออกมานะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องจากเกาะยาวน้อยนะครับวันหลังโทรมาใหม่นะครับแล้วก็เราก็จะจับในเรื่องสิ่งที่ มันขาด ความต่อเนื่องไปได้นะครับเชิญครับ 0853425164 นะครับเบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอนะครับ 0853425164 นะครับเรียนเชิญนะครับ เหลือเวลาอีก10 นาทีนะครับตอนนี้ 5:51 นาทีนะครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ฮัจญาฟาติมอนะ
ค่ะอาจารย์
เชิญเลยครับ
อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อืม
أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم وزينا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. وكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. صدق الله العظيم.
อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับก็อ่านได้ดีนะครับ วันนี้จะถามสักนิดนึงนะครับ สิ่งที่ในวันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮ์จะ ให้เราพิเศษเนี่ยมีอะไรบ้างครับ อัลลอฮ์จะให้เราเนี่ยพิเศษ นอกจากได้เข้าสวรรค์
จะได้เห็นอัลลอฮ์ค่ะอาจารย์
อะไรนะ
จะได้เห็นอัลลอฮ์ไหมอาจารย์
จะได้เห็นอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์อย่างชัดๆนะครับเนี่ยนั่นแหละเขาเรียกซิยาดะห์เป็นการเพิ่ม ใครล่ะที่จะได้เห็นอัลลอฮ์ชัดๆเนี่ยใครบ้าง รู้ไหม
ก็ผู้ที่ศรัทธาใช่ไหมอาจารย์
ศรัทธาแล้วก็ ปฏิบัติตามใคร
ตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์
และ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะอาจารย์
แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละเราจะได้เห็นอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นะ ได้ดีแล้วก็ขอบคุณมากนะครับขอเราทรงคุ้มครองนะครับอัสสลามุอะลัยกุม
ขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองครอบครัวอาจารย์และ
เช่นเดียวกันเช่นอัลฮัมดุลิลลาห์ครับอามีนอามีน
ค่ะทุกท่านเลยค่ะที่สถานียาตีมทีวีค่ะ
อามีนนะครับมีโอกาสก็ร่วมบริจาคนะครับคนละเล็กละน้อยนะ
จ้า
อามีนอามีน
จะพยายาม
ครับครับ
ร่วมบริจาคค่ะอาจารย์
ได้อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ อินชาอัลลอฮ์อีด ใหญ่นี้ ได้ไปพบกันที่มฮับบานะ ไปเจอกันอินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์ค่ะอาจารย์อินชาอัลลอฮ์ค่ะ
ครับครับอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ จากโรงไฟฟ้าจะนะนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือ พี่น้องที่ให้ความสนใจในการอ่านอัลกุรอานนะครับแล้วก็ การอ่านอัลกุรอานเราอย่าอ่านกุรอานอย่างเดียวนะครับ พยายามศึกษาความหมายให้รู้ความหมายว่าอัลลอฮ์บอกอะไรกับเรา แม้กระทั่งฟาติฮะห์ที่เราได้อ่านเนี่ยอย่างอะไรน้อยๆก็ได้รู้ความหมายด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าฟาติฮะห์นี่เราใช้ในละหมาดเนี่ยถ้าละหมาดสี่รักอัต เราก็ใช้สี่ต้นเลยนะครับสามรักอัตก็สามต้น สองรักอัตก็สองต้นนะครับ ฟาติฮะห์เป็นการ เป็นอุมุลกิตาบเป็นแม่บทของคัมภีร์อัลกุรอานนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับวิถีชีวิตของคนที่เป็นมุมิน ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะการละหมาดนะครับเป็นเสาหลักของศาสนานะครับ การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการละหมาดนั่นเองนะครับนะเป็นฟัรดูอีนตกหนักบนพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ทุกคนจะต้องทำหน้าที่อิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว นะครับ ก็คงไม่มีพี่น้องโทรมาแล้วนะครับก็คงจะใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเสาร์อาทิตย์หน้าพบกันเช่นเคยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ริสกีกว้างขวางนะครับเพิ่มพูนริสกีนะครับแล้วก็ร่วมกันทำบุญเพื่อให้พี่น้องนั้นได้เป็นเสบียงที่ดีในวันเกียรมาด้วยนะครับร่วมบริจาครักษายาตีมทีวีช่องนี้ให้อยู่กับท่านพี่น้องตลอดไปนะครับวันนี้จากลากันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อิลัลลิกอพบกันใหม่ครับอินชาอัลลอฮ์
مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في شوق له ألق. مشاعر الحب.